สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อถัดมานะครับนั่นก็คือเรื่องของสถานะของสสารนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเราเรียนในเรื่องของวัสดุแล้วก็สมบัติทางกายภาพของวัสดุไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอทบทวนสักนิดนึงนะครับวัสดุที่เราเรียนไปนะครับมีทั้งหมดสามประเภทนะครับนั่นก็คือ โลหะนะครับ เซรามิกแล้วก็โพลิเมอร์นะครับส่วนสมบัติทางกายภาพของวัสดุที่เราเรียนไปแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่อย่างนะครับนั่นก็คือความแข็งสภาพยืดหยุ่นนะครับการนำไฟฟ้าและการนำความร้อนนะครับและในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของสถานะของสสารซึ่งสสารที่นี้นะครับเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับต้องการที่อยู่นะครับแล้วก็มีมวลเนาะเป็นสิ่งที่เราพบเจอได้ในทุกๆวันซึ่งจะแบ่งนะครับสสาร ซึ่งจะแบ่งสถานะนะครับออกเป็นทั้งหมดสามสถานะนะครับนั่นก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูตามนะครับได้ในหน้าที่สามสิบสองนะครับในเรื่องของสถานะที่เป็นของแข็งนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับสถานะอันแรกนะครับนั่นก็คือสถานะที่เราเรียกว่าของแข็งนะครับของแข็งแน่นอนครับว่าต้องมีมวลนะครับมวลก็คือเป็นปริมาณเนื้อสารที่มีอยู่ในตัววัตถุนั้นๆนะครับและต้องการที่อยู่สามารถนะครับสัมผัสจับต้องได้นะครับนี่คือส่วนของของแข็งนะครับนอกนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับของแข็งยังมีรูปร่างและก็ปริมาตรที่คงที่นะครับไม่ว่าเราจะหยิบนะครับมันไปวางวางตรงไหนก็แล้วแต่นะครับของแข็งก็จะคงมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่นะครับที่อุณหภูมิปกตินะครับ ถัดมาครับมีอนุภาคนะครับที่ยึดเหนี่ยวนะครับหรือว่ายึดกันนะครับอย่างหนาแน่นเรียงตัวนะครับชิดกันเป็นระเบียบนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับมันก็คืออนุภาคที่คล้ายๆกับเป็นนะครับกลุ่มก้อนอะตอมนะครับที่อยู่ชิดติดกันแน่นมากไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้เลยเพราะว่ามันเรียงกันเป็นระเบียบสามารถดูในดูในหนังสือหน้าที่สามสิบสองประกอบคำอธิบายได้เลยนะครับถัดมาครับในหน้าที่สามสิบสามนะครับนั่นก็คือสถานะที่เราเรียกว่าของเหลวนะครับแน่นอนครับว่าของเหลวเนี่ยจะต้องมีมวลนะครับต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่สามารถหยิบแล้วก็ไปจับวางง่ายๆเหมือนกับของแข็งได้นะครับมีรูปร่างนะครับเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับถ้าเกิดว่าเราเทนะครับเทของเหลวใส่ในภาชนะไหนนะครับรูปร่างของของเหลวก็จะขึ้นอยู่กับภาชนะนั้นๆนะครับถ้าเป็นแก้วรูปวงกลมนะครับมันก็จะเป็นรูปวงกลมถ้าเทลงไปในแก้วรูปสามเหลี่ยมมันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับปริมาตรนะครับจะคงที่เพราะไม่สูญเสียไปไหนนะครับมีอนุภาคนะครับอยู่ห่างกันนะครับมากกว่าของแข็งพูดง่ายๆคืออยู่กันแบบหลวมๆนะครับสามารถเคลื่อนที่นะครับไปมาไปมาได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มจะอยู่กันไม่เป็นระเบียบแล้วนะครับสามารถดูตามในหนังสือหน้าที่สามสิบสามได้นะครับ ระดับผิวหน้าของของเหลวเนี่ยจะอยู่ในแนวราบเสมอนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่มันจะเป็นแนวราบเรียบเสมอนะครับของเหลวที่นี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีน้ำฝนน้ำทะเลหรือว่าน้ำผลไม้นะครับที่เราจะเห็นเป็นแบบเหลวๆเนาะ สุดท้ายนะครับของสถานะของสสารนะครับนั่นก็คือ แก๊สนั่นเองนะครับสามารถเปิดดูตามในหน้าที่สามสิบสี่นะครับแน่นอนครับว่าขึ้นชื่อว่าสสารก็ต้องมีมวลและต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้นะครับแต่เราก็หยิบจับต้องนะครับเหมือนของแข็งไม่ได้นะครับ มีรูปร่างนะครับแล้วก็ปริมาตรนะครับเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับเนื่องด้วยนะครับอนุภาคของมันเนี่ยอยู่ฟุ้งกระจัดกระจายนะครับไม่มีแรงยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันเลยนะครับจึงทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางนะครับนี่คือเป็นเหตุผลที่รูปร่างและปริมาตรนะครับของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับพูดง่ายๆคือว่าไม่คงที่นั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับแก๊สร้อนนะครับในบอลลูนนะครับหรือว่าอากาศในลูกโป่งแม้กระทั่งลมหายใจที่เราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับสิ่งต่างเหล่านี้เราอย่าคิดว่ามันไม่มีมวลนะครับตัวมันเองเนี่ยแก๊สเนี่ยมีมวลแต่มันจะเป็นมวลที่มันน้อยมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับของแข็งนะครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับให้เรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบห้านะครับให้นักเรียนดูในรูปภาพนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสิบสองรูปภาพอันนี้นะครับนำมาลงมาเติมนะครับ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับซึ่งครูขึ้นเฉลยนะครับให้บางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยให้นักเรียนนำนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในรูปภาพนะครับลงมาเติมให้ถูกต้องนะครับ อะไรที่เป็นของแข็งและอะไรที่เป็นของเหลวสุดท้ายครับอะไรที่เป็นแก๊สนะครับอันแรกครับน้ำมันพืชนะครับเป็นของเหลวเนาะก้อนหินเป็นของแข็งนะครับลมหายใจเป็นแก๊สนะครับน้ำแข็งเป็นของแข็ง อากาศในลูกโป่งนะครับเป็นแก๊สนะครับทองแดงเป็นของแข็งนะครับไอน้ำนะครับเป็น ไอ ไอ นะครับเป็นเป็นอะไรครับ แก๊สนะครับ แอลกอฮอล์เป็นของเหลวนะครับน้ำมันเบนซินเป็นของเหลวนะครับเกลือเป็นของแข็งนะครับแก๊สใน แก๊สร้อน แก๊สร้อนในบอลลูนนะครับเป็นแก๊สนะครับและน้ำตาลทรายเป็นของแข็งนั่นเองถัดมานะครับเปิดหนังสือถัดมาในหน้าที่สี่สิบหกกันนะครับให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะครับสมบัติของสสารที่กำหนดให้นะครับแล้วก็บันทึกนะครับข้อมูลลงในตารางนะครับในที่นี้ให้นักเรียนเติมนะครับตามช่องตรงนี้นะครับที่เขามีให้นะครับเช่นมีคำว่ามวลรูปร่างที่อยู่แล้วก็ ปริมาตรนะครับใน ในช่องแรกก็จะเป็นชนิดของสสารนะครับมีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับแน่นอนครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสสารเนี่ยจะต้องมีมวลนะครับและต้องการที่อยู่ดังนั้นเนี่ยช่องมวลเนี่ยครับ ของทุกสถานะจะต้องมีคำว่ามีและช่องที่อยู่นะครับของทุกสถานะจะต้องมีคำว่าต้องการที่อยู่นะครับแต่แตกต่างกันที่รูปร่างและก็ปริมาตรกัน ทองคำครับทองคำนะครับเป็นของแข็งดังนั้นดังนั้นเนี่ยรูปร่างนะครับแล้วก็ปริมาตรนะครับจะต้องคงที่ดังนั้นนักเรียนเขียนคำว่าคงที่นะครับใส่ลงไปในสองช่องนี้นะครับให้ถูกต้อง อากาศเป็นแก๊สนะครับรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่อยู่แล้วนะครับนักเรียนสามารถเขียนตามไปได้เลยนะครับปากกาเป็นของแข็งนะครับดังนั้นปริมาตรนะครับแล้วก็รูปร่างจึงต้องคงที่นะครับแต่ก็ต้องการที่อยู่ด้วยนะ แก้วน้ำครับเป็นของแข็งนะครับดังนั้นรูปร่างแล้วก็ปริมาตรจะต้องคงที่น้ำดื่มเป็นของเหลวนะครับดังนั้นเนี่ยรูปร่างจะไม่คงที่นะครับแต่ปริมาตรจะคงที่ นะ ข้อที่สามครับให้ดูรูปภาพนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลตามนะครับภาพนี้คือไมโครโฟนมีสถานะคือเป็นของแข็งนะครับสมบัติทางกายภาพได้แก่นะครับมีมวลครับต้องการที่อยู่มีรูปร่างคงที่นะครับมีปริมาตรคงที่และมีอนุภาคนะครับยึดกันอย่างหนาแน่นนะครับเรียงตัวชิดกันและไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ นี่คือของแข็ง ภาพที่สองครับให้นักเรียนนะครับฟังครูพูดแล้วเนี่ยก็เขียนตามนะว่าหรือว่านักเรียนสืบค้นเองก็ได้นะครับ ภาพที่สองภาพนี้คือน้ำมันพืชนะครับมีสถานะเป็นของอะไรครับ ของเหลวนะครับสมบัติทางกายภาพก็คืออะไรครับมีมวลต้องการที่อยู่นะครับจะคล้ายๆกับด้านบนนี้เลยแต่แตกต่างที่มีรูปร่างไม่คงที่นะครับมีปริมาตรคงที่และมีอนุภาคนะครับอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งทำให้เคลื่อนที่นะครับได้มากขึ้นนะครับนี่คือสมบัติของของเหลวนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะ พอให้ทราบนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของแข็งกับของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนลึกกันอีกนิดนึงนะครับว่าของแข็งของเหลวแก๊สเนี่ยมันจะมีวิธีในการหามวลแล้วก็หาปริมาตรกันได้ยังไงนะครับที่บอกว่าเป็นมวลแล้วก็ปริมาตรเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันเนาะวันนี้ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ